สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลฮะคุณผู้ชมครับผมเพิ่งไปชมการแข่งขันโอ้โหรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกหรือว่า MotoGP ที่ประเทศสเปนนะครับคือเมืองที่ผมไปนี่เป็นเมืองกีฬาจริงๆ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญของเมืองนี้ก็คือเมืองนี้มีทีมฟุตบอล ค้างคาวฮะหรือว่าบาเลนเซีย ทุกช็อตเด็ดของเมืองสุดยอดกีฬานี้เป็นอย่างไรและวันนี้สุดยอดแห่งความ Exclusive เพราะผมจะมีของขวัญชิ้นพิเศษจากบาเลนเซียซึ่งต่อให้คุณมีเงินร้อยล้าน คุณก็ไม่สามารถ จะซื้อสิ่งสิ่งนี้ได้ มันคืออะไร จัดไป ล่าสุดทางแคมเปญสิงห์ World of Speed ได้เชิญรายการเราไปชมการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบที่ดังที่สุดในโลก MotoGP ที่บาเลนเซียแบบ Super วี วี ไอ พี ร่วมกับพระเอกร้อยล้านอนันดาเอเวอริงแฮมและที่ฟินที่สุดก็คือแชมป์โลกในปีนี้มาร์ค มาเกสดันเป็นคนสเปนอีกนะครับบรรยากาศจะ Exclusive แค่ไหนและเปิดใจ Number one Racer in the world Marc Marquez เร็วๆนี้
แชมป์ จัดไป
นอกจากจัดการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกนี้แล้วเมืองนี้ยังเป็นบ้านของทีมฟุตบอลชื่อดังค้างคาวบาเลนเซียทีมที่เคยชนะทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลีกสเปนถึงหกครั้งและตอนนี้อยู่อันดับสามเป็นรองเพียงบาร์ซ่าและตามหลังเรอัลมาดริดเพียงแค่สามแต้มที่สำคัญทีมนี้ปั้นนักบอลชื่อดังมากมาย ทั้งควนมาตาจอมทัพ สองพัน ล้านบาทแห่งแมนยูไนเต็ดดาบิดซิลบาเทพจอมพลิ้วที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ซื้อไปปุ๊บพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสองสมัยและกองหน้าที่ดังที่สุดในสเปนดาบิดบียายิงให้บาเลนเซียเกือบหนึ่งร้อยสามสิบประตูพาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์บอลโลกที่น่าภูมิใจยิ่งกว่าก็คือหลังจากที่ทีมทราบว่ารายการชอทเด็ด กีฬาแชมป์ของช่อง สาม ได้เดินทางมาที่บาเลนเซียทางท่านประธานมิสเตอร์อามาเดโอก็ได้ติดต่อมาว่ามีของขวัญชิ้นพิเศษอยากจะมอบให้ทางสโมสรส่งผู้บริหารมารอที่ airport เป็นชั่วโมงเพื่อมอบของขวัญสุด Exclusive นี่คือเสื้อแข่งแบบ Player Version หรือแบบที่นักเตะใส่ลงแข่งครับตัวละหลายพันเลยเราอยู่ช่อง สาม เขาก็เลยให้เรามาสามตัวแจกให้คุณผู้ชมแน่นอนครับใครสนใจนะครับก็เข้ามา follow แล้วก็เข้ามาดูรายละเอียดได้ใน Instagram ของเราแชมป์ช็อตเด็ดพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีห้ามพลาดเด็ดขาดคุณเนวินชิดชอบว่าไง แปลกใจไหมอุ้มธีราทรไม่ติดทีมชาติเนี่ย
ดีใจ
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้น
ลูกผมจะได้พักสักทีหนึ่งคนไม่ใช่เหล็ก
เรียกเป็นลูกเลยพี่เนวิน
ใครก็รู้ว่าไอ้อุ้มมันลูกรักเนวินอยู่แล้ว
แล้วดูทีมชาติไทยหลังๆเล่นเป็นยังไงดีขึ้นไหม
มันเป็นภาพลวงตา
เอ เอฟ ซี Champions League พี่ว่าพี่จะต้องการกี่ปีถึงจะเป็นแชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League พี่
ไม่เกินสี่ปี
เฮ้ยพี่จริง
ทำไมอ่ะ